วิถีกะเทยแก่จ้า ฉันจะไปอยู่ในโหมดไหนดี นะคะอ่ะ ตายละ เอาอยู่อยู่โหมดนี้แล้วกันเนาะ อะไรบางนิดหน่อยขออภัยนะคะคุณผู้ชม ค่ะ อ่ะวันนี้เรามากับ bucket จาก Snow White นะคะ ออกมาแล้วออกมาแบบงงๆซึ่งดิฉันก็งงเหมือนกันนะคะอ่ะ เริ่มด้วยนี่ก่อนละกันนะคะเป็น Topper Cup นะคะ มาแบบนี้ มันมาแบบนี้เป็น topper นะคะเป็นแก้วพร้อม topper นะคะ สามร้อยเก้าสิบบาท นะคะจะได้ ป๊อปคอร์นหนึ่งนะคะแก้วพร้อมน้ำอีกหนึ่งนี่เขาแยกน้ำมาให้นะคะ เขารู้ว่าดิฉันเอาไปสะสมแน่นอน นะคะแล้วก็ตัว topper เป็นนี้เป็นน้อง Snow White ตัวนี้ ขออนุญาตยังไม่แกะ ที่สำคัญ น้อง Snow White เป็นพวงกุญแจได้ด้วย เสร็จฉันแน่ๆเอาไปห้อยกระเป๋าแน่นอน ลายแก้วน่ารักมากเธอ ได้เห็นในรูปมันน่ารัก ดีอันนี้คือดี อันนี้คือฉันชอบ ปลื้มปริ่ม นะคะ นะคะตบ ตบมือให้กับ Major นิดหนึ่งนะคะ อันนี้ชอบอันนี้สวยน่ารัก ค่ะอ่ะ ต่อมานะคะ ชุดที่สองนะคะ เป็น bucket set นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะได้น้ำหนึ่งป๊อปคอร์นหนึ่งแล้วก็ตัว bucket นะคะตัว bucket นี้เป็นรูปแอปเปิล พร้อมรูปในเรื่องราว นะคะ อันนี้ด้านในนะคะด้านหลัง ก็เป็น Snow White นะคะ ประมาณนี้นะคะอันนี้คือแพ็คของ Snow White นะคะอ่ะย้ำอีกรอบนะคะ อ่ะ ได้ตัวที่เป็น bucket นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทได้ bucket แบบนี้นะคะเป็นรูป น้อง Snow White เป็นรูปแอปเปิลนะจ๊ะ bucket รูปแอปเปิล น่ารักเชียว นะคะ ใน bucket หนึ่งพร้อมป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำนะคะ นะคะ ส่วนตัว cup นะคะเป็น Topper Cup นะคะ ที่บอกไว้สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะได้น้ำนะคะป๊อปคอร์นพร้อมตัวแก้วนะคะ ตัวแก้วก็คือมี topper นะคะ แล้วก็ตรง topper ก็คือเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะคะ ใครชอบสนใจนะคะ ได้เลยที่ โรงภาพยนตร์ในเครือ Major ทุกสาขานะจ๊ะวันนี้ ไปแล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขนทุกอย่างที่มีไปก่อนนะคะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ See ya.